สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติกาญจน์ สว่างทองค่ะ มาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่าค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
มากับคุณแม่ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะครับ
คุณพ่อเสียแล้วค่ะ
แล้วทีนี้ในบ้านอยู่กับใครบ้างอะลูก
อยู่กับแม่กับป้า พี่แล้วก็น้องแล้วก็ลุงค่ะ
ทำอะไรกันลูกทุกวันนี้
ขายข้าวหลามค่ะ
โอ
โห
้ ขายมานานหรือยัง
หลายปีแล้วค่ะ
ประมาณกี่ปี
ครับ
ประมาณ 15 ปี
โอ้
ตอนนี้ทุกวันนี้ถ้าคนอยากซื้อจะไปหาซื้อได้ที่ไหนลูก
ที่ร้านข้าวหลามน้องเดือนค่ะ อยู่ตรงเกือบถึงบ่อพลอยค่ะ เส้นผ่าน
อยู่ข้างทางป้าหรือว่ายังไง
อยู่ข้างทางค่ะ
ครับ
ร้านข้าวหลามน้องเดือน
ค่ะ
ต้องน้องเดือนเลยนะเจอน้องเดือนแตะไฟเลี้ยวเข้าเลยนะ
อืม
ค่ะ
ขายวันอะไรบ้างคะ
ถ้าร้านป้าจะขายทุกวันค่ะ แต่ว่าถ้าร้านหนูจะขายแค่วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เอาแล้วทำไมเราไม่ขายจันทร์ถึงอาทิตย์เลยลูก
วันจันทร์ถึงศุกร์คนมันน้อยค่ะ
อ๋อื
อ ม
คือจันทร์ถึงศุกร์คนน้อย
ครับ
แล้วถ้าไม่ขายเราไปทำอะไรลูก
แม่ก็ไปรับจ้างค่ะ รับจ้างทำงานก่อสร้างค่ะ แม่ทำอาชีพก่อสร้างค่ะ ก่อสร้างได้วันละ 370 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าก่อสร้างไม่มีงานก็จะมาขายข้าวหลาม ขายดีไหม ก็เมื่อก่อนค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดี เพราะว่ารถมันวิ่งค่ะ มันไม่ค่อยจอด แล้วก็ตรงที่หนูขายมันเป็นละแวกข้าวหลาม ร้านมันเยอะ เป็นร้านสุดท้ายด้วย ส่วนน้อยที่จะขายได้ เคยถามแม่ว่าทำไมแม่ต้องทำงานทั้งสองอย่าง ทำไมไม่เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ค่ะ เขาก็บอกว่าถ้าทำสองอย่างรายได้มันก็ดี แต่ว่าถ้าทำอย่างเดียวรายได้มันก็น้อยค่ะ บางทีก็มันไม่คงที่
ที่ทำงานเยอะเพราะว่า กลัวลูกอด กลัวเงินไม่พอใช้ก็ต้องทำงานเยอะ ก็บางครั้งก็เหนื่อย <laughs> แต่ก็ต้องทำไงเพื่อลูก
คุณแม่ทำขายเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาคุณแม่ก็ไปทำงานก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
คุณแม่มีวันหยุดบ้างไหมลูก
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้โหเคยได้ยินท่านมาบ่นให้ฟังบ้างไหมว่าเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยลูก
บ่นทุกวันเลยค่ะ
เหรอแล้วหนูทำไงช่วยอะไรท่านได้มั่งลูก
หนูก็ไม่ค่อยกล้าพูดค่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบมันเขินค่ะ
มันเขิน เหรอ
<laughs> แล้วจริงๆอยากบอกไหม
อยากค่ะ
อ่า
ครับ
พิมพ์จำพี่โก้ไว้อย่างนะลูก สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันจะเป็นเชื้อเพลิงเติมพลังงานให้แม่มีความสุขแล้วจะเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะต่ออายุแม่ให้อยู่กับเราไปนานๆลองทำดูแล้วหนูจะรู้ว่าหนูก็มีความสุขแม่ก็ happy นะ
ซ้อมเลยดีกว่า ยังไม่ต้องเห็นหน้าแม่จริง
เออ
ถ้าสมมุติอยากมีโอกาสพูดให้แม่ฟังอยากให้กำลังใจแม่เนี่ย
เออ
หนูอยากพูดว่าอะไรลูก
อยากบอกว่าให้แม่สู้ๆค่ะ สู้เพื่อชีวิตต่อไป หนูรักแม่นะ
รู้สึกไงตอนนี้รู้สึกไงพอพูดออกไปแล้ว
เขิน
เขินเนี่ยแหละแรกๆมันก็อย่างนี้แหละลูกเดี๋ยวพอทำซ้ำๆเดี๋ยวมันจะ
ครับ
เปลี่ยนจากความเขินเป็นความสุขอย่างที่พี่โกบอกนะ
อ่า
ครับ
แล้ววันนี้ล่ะลูกหนูจะมาแสดงความสามารถเรื่องอะไรคะ
เออ
การผ่าข้าวหลาม
ผ่าข้าวหลามโอ้เซียนผ่าข้าวหลามมาเนี่ย
ข้าวหลามที่เอามาทุบเนี่ยทำสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาใหม่ร้อนๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทุบเสร็จแล้วไปทางไหนทุบเสร็จแล้วไปทางไหนอะลูกุ
อยากรู้แค่นี้แหละ ท บเสร็จก็มาทางนี้สิ
ทุบเวลาข้าวหลามทุบเสร็จเนี่ยเขาต้องเอาไปทำอะไรลูก
กินค่ะ
เรื่องราวมันอยู่ตรงนี้เอา
เอา
แล้วความฝันน่ะความฝันวันนี้ที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
จ้า
อยากไปเที่ยวกับแม่ค่ะ
เฮ้ย อยากไปเที่ยวไหนฮะ
สวนสนุกก็ได้ค่ะที่ไปแล้วแม่ไม่เครียด
สวนสนุก
ที่ไปแล้วแม่ไม่เครียด
สวนสนุกแม่อาจจะเครียดมากนะลูกนะ
ครับ
แม่ไปเล่นไวกิ้งนี่แม่เครียดตายเลย เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
อ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
พิมพ์สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพิมพ์ที่บอกว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกับแม่เนี่ยคือเคยชวนแม่ไหม
เคยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ไปค่ะ
ที่แม่บอกว่าไม่ไปเพราะอะไรลูก
แม่ติดงานค่ะ ถ้าหยุดแล้วจะไม่มีเงิน
คือรายได้หลักมาจากคุณแม่เพียงท่านเดียวถ้าหากว่าวันไหนมีคนรับจ้างก็ไปทำงานถ้าไม่มีก็คือขายข้าวหลามแสดงว่าแม่เนี่ย7
ค่ะ
วันทำงาน
ทุกวันเลยค่ะ
ไม่มีวันหยุดครับ
ครับ
คุณแม่น้องพิมพ์เข้มแข็งมากและอดทนมากและนี่จึงเป็นเหตุผลที่พิมพ์มาซูเปอร์เทนครับเพราะว่าอยากมามอบวันหยุดให้แม่ เอาใจช่วยนะลูกนะ ท่านคณะกรรมการครับก่อนจะเข้าสู่ภารกิจครับไปดูขั้นตอนในการทำข้าวหลามว่าพิมพ์ทำอย่างไรพิมพ์ลูกข้างพี่โก้เลยครับ ท่านคณะกรรมการครับเดี๋ยวจะพาไปชมขั้นตอนแล้วเดี๋ยวพิมพ์อธิบายนะลูกนะ ทีมงานครับขอชมภาพครับ นี่คือทำอะไรอะลูก
เกากระบอกให้มันสะอาด
อ๋อคือมันอาจจะมีเสี้ยนใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอ้ นี่คือความเร็วในการทำหนูไม่ได้ทีมงานไม่ได้เพิ่มความเร็วภาพใช่ไหมลูก
รวดเร็ว
ค่ะ
พอเราเตรียมกระบอกไม้ไผ่ข้าวหลามเสร็จแล้วทำไงต่อลูก
เราก็เอากระบอกไป วางไว้ก่อนค่ะแล้วเราก็เตรียมข้าวเหนียว ล้างข้าวเหนียว
ล้างยังไงล้างกี่ครั้งลูก
ล้างจนกว่ากลิ่นมันจะหายเหม็นค่ะ
อ๋อมันจะมีกลิ่นของเขาอยู่
ใช่ค่ะ
เราล้างกี่ประมาณสักกี่ครั้งลูกโดยเฉลี่ยแล้ว
3-4 ครั้งได้
3-4 ครั้งพอล้างเสร็จแล้วทำไงครับ
เราก็เอาไปแพ็คเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะแล้วเราก็เตรียมกะทิ
นานไหมลูกเอาไปเก็บในตู้เย็นเนี่ย
ข้ามคืนค่ะ
อ๋อข้ามคืน
ค่ะ
แล้วกะทิเตรียมไงลูก
เอาไปปรุงค่ะ
อ๋อ
ตั้งไฟแล้วเราก็เอากะทิไปใส่แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ
อ๋อ อ๋อที่บ้านหนูมีข้าวหลามกี่รสลูก
มี2รสค่ะ
อ๋อ
เป็นถั่วดำกับเผือกค่ะ
อื
โอ้อะไรขายดีกว่ากัน
ม
พอๆกันเลยค่ะ
นี่คือลูกค้าชอบทั้งสองแบบเลยนะลูกนะแล้วเผือกกับถั่วดำใส่ตอนไหนลูก
ค่ะ ใส่ตอน จะใส่ข้าวเหนียวค่ะเอาเผือกกับถั่วดำไปปนกับข้าวเหนียวก่อน
อ๋อ รสชาติใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าใส่เผือกกับใส่ถั่วดำแล้วเคยคิดจะใส่อย่างอื่นไหมลูกที่เป็นสูตรใหม่ๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ เคยค่ะแต่ว่ามันยุ่งยากค่ะมันเยอะด้วย
เคยคิดใส่อะไรลูก
ใส่ฟักทองค่ะแล้วก็มะพร้าว
เคยลองแล้ว
เคยลองแล้วค่ะ
แล้วมันยังไม่
มันรสชาติมันก็ดีแต่ว่ามันยุ่งยากค่ะมันเยอะ
รายการนี้มีนักชิม3ท่านซึ่งชิมอาหารมาเยอะมากหนูลองฟังไปพิจารณานะลูกว่าท่านจะแนะนำว่าใส่อะไรดี
โอ้ถ้าเอาจริงๆอ่ะ
เอาครูถ้าจริงๆคุณนึกถึงอะไร
ฝากใส่ข้าวโพดให้ครูได้ไหมครูชอบข้าวเหนียวกับข้าวโพด
ได้ค่ะ
ข้าวโพดข้าวโพดน่าสนใจนะไอ้ลูกพี่ถามหน่อยสิถ้าเกิดมีข้าวโพดด้วย มีมะพร้าวด้วยมีถั่วด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมลูกแล้วเราบอกว่านี่เป็นรวมมิตร
มะพร้าวอ่อนอ่ะ
ได้ค่ะ
เออ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะ
ค่ะ
จริง
มัน
เคยทำแต่ว่าไม่เคยลองขาย
ไม่แน่เนอะ
ลองสิลูกแบบที่แตกต่างอ่ะลูกคนจะชอบลองลูก
ครูเสนอข้าวโพดนะครับพี่โก้ครับ
ข้าวโพดลูก
หนูคิดเหมือนพี่ตุ๊กก็คือใส่รวมๆกันเหมือนรวมมิตร
ให้ต่างจากคนอื่น
อืม
อ่า
อืม
คนจะได้จำได้ลูกว่าร้านเนี้ยมีอันเนี้ย
ใช่ ข้าวหลามรวมมิตร
พี่หอยครับ ใส่อะไรได้บ้างครับถ้าไม่ใช่เผือกไม่ใช่ถั่วไม่ใช่มะพร้าวข้าวโพดครับ
เอาแตกต่างเลยนะ ใส่งู เอ้า
ใส่
มีข้าวหลามแล้วมันจะได้มีข้าวเหลือมบ้าง
เลยนะครับ ครับก็เป็นว่าพี่โก้กับครูบอกมาแล้วหนูลองไปพิจารณาลูกนะก็เป็นสองเหตุผลที่ดี
อ่ะ แล้วใส่ข้าวเหลือมไม่เอาเหรอฮะ
ไม่รู้ตรงนั้นจะได้ออกอากาศหรือเปล่าทิ้งมาจะตัดทิ้ง
ลองใส่มาให้เขาคนเดียวก็ได้ลูกลองดู
ไม่แน่ใจ เขาตัดทิ้ง
ก็คุณ
ก็ลองดูนะลูกลองดูลองศึกษาคือมันคือการทำให้ สินค้าของเราหรือว่าข้าวหลามของเรามีความพิเศษมีเสน่ห์ที่แตกต่าง
พัฒนาแปลกใหม่
ครับ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปดีกว่าไอ้ส่วนเรื่องงูเงยที่มีคนบอกหนูลืมกันนะลูกสมมติเราไม่ได้ถาม ดูขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ
ข้าวเหลือม
ข้าวเหนียวสักกี่ช้อนนะลูก
ประมาณ2-3 อุ้มมือค่ะ
อ๋อนี่คือเรากะเท่าๆกันนะลูกนะ นี่คือทำอะไรลูก
ตอนกรอกข้าวเหนียวเสร็จแล้วค่ะใส่กะทิ
อ๋อใส่กะทิข้างบน
ใช่ค่ะ
และนี่คือเริ่มย่างใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไอ้ขั้นตอนการย่างนี่ต้องคอยพลิกไหมครับ
คอยพลิกตลอดค่ะ
นานไหมลูกทำแบบนี้ย่างเนี่ย
1-2 ชั่วโมงค่ะ
โอ้คือเราต้องอยู่หน้าเตาตลอด 1-2 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสุกแล้วลูก
กะทิจะแตกมันค่ะ
โอ้เอาดูความเปลี่ยนแปลงของกะทิเป็นหลัก
ค่ะ
พอสุกแล้วไงต่อลูก
ปิดปาก khao lam
ปิดปากแล้วปิดปาก khao lam ด้วยอะไรครับ
ด้วยพลาสติกค่ะถุงพลาสติก
อ๋อถุงพลาสติกแล้วปิดเพื่อป้องกันอะไรลูก
ป้องกันสิ่งสกปรกค่ะพวกฝุ่นอะไร
อ๋อตรงนี้
อ๋อแบบนี
นะกันไว้มันก็จะมีแม้ลงฝุ่นก็เข้าไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่หนูทำอะไรลูก
ผ่าค่ะ
อ๋อผ่านี่คือเวลาลูกค้าซื้อแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่หูยสวยงามน่าทานมากเลย
น่าทานจัง
เรียงเป็นเม็ด
คือมันจะหอมไอตัวกระบอกไม้ไผ่ด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากครับ
อือหื อ
เก่งจริงๆลูก ทางคณะกรรมการครับเรารู้ขั้นตอนการทำ khao lam แล้วได้เวลาเข้าสู่ภารกิจแล้วครับ ตรงกลางเวทีเลยลูกพิมพ์ ทีมงานครับขออุปกรณ์ด้วยครับ
อืม
ท่านคณะกรรมการครับขั้นตอนนี้คือการมัดกระบอก khao lam ด้วยถุงพลาสติกกันพวกฝุ่นแมลงเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้จะต้องใช้ทักษะในการทำเดี๋ยวจะให้น้องพิมพ์สาธิตก่อนลองสาธิตสักอันลูก
เอาถุงพลาสติกปิดปาก khao lam
ครับผม
เอาใช้สองมือรวบให้มันแน่นค่ะ
แล้วต้องมัดใช่ไหมลูก
แล้วก็ยางมัดค่ะสองทบค่ะ
กี่ทบ อ๋อสองทบนี่คือเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนไม่ยากเราจะจัดแข่งขันชิงแชมป์โลก
โอ้โห
มัดกระบอก khao lam
โอ้ย
ซึ่ง รอบชิงเนี่ยน้องพิมพ์ไปขึ้นยืนรอแล้ว
ฮะ
ผมกำลังจะเชิญท่านคณะกรรมการครับมาชิงกันสองท่าน
ครับ
ใครชนะมาชิงกับน้องพิมพ์ พี่หอยพี่โก้ครับ
ครับ
เวทีนี้ต้องการพี่ครับ
โอ้โหนี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ
เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
มาเลยครับ
พี่หอยพี่โก้
จ๊ะ
ดูขั้นตอนเมื่อสักครู่ไม่ยาก
ครับ
ไม่ยากครับผม
พี่โก้พี่หอยต้องใส่ถุงมือก่อนครับ
ครับ
ถุงไหนจะจับหนังยางครับ
ถ้าไม่ใส่ได้ไหมครับ
เป็นห่วงน้องเป็นห่วงเสี้ยน
อ๋อไม่เป็นไรหนูคาดว่า เซียนไม่ตามรับประกันได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่โก้ไม่อยากใส่เนาะ
ไม่อยากใส่ครับ
พี่หอยครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอใส่2อันฮะ
ได้โอ้โห
พี่เชื่อผมพี่ใส่โรงงานพี่จะเสียเปรียบพี่จะเสียเปรียบ
อันเดียวพอ
มันจะจับไม่ถนัด
ครับผมเป็นคนโลภมากครับ
ครับ ครับพี่ครับ ผมอธิบายกติกาก่อนครับพอมัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เอากระบอก
จ้ะ
khao lam ที่เสร็จแล้วเนี่ยวางแบบนี้
ครับ
แล้วใครทำเสร็จก่อนนะครับ จะได้ไปชิงแชมป์กับน้องพิมพ์
ผมได้มีโอกาสถ้าใครชนะมีโอกาสไปชิงชนะเลิศ
ชิงกับพิมพ์ครับ
ครับผม
แข่งขันมัดกระบอก khao lam ระหว่างพี่หอยกับพี่โกชูมือขึ้นครับรอฟังสัญญาณนะครับ
ครับ จ้ะ จ้ะ
หนังยางต้องมัด2รอบนะครับ2ทบนะครับ พร้อม เริ่มครับ ไปแล้วครับขั้นตอนการมัดครับนี่คือสูสีมากครับใครจะวางได้ก่อนครับ
สูสีค่ะสูสี สูสี
พี่โก้ไปแล้วครับ
อ้า
พี่หอยไปมัดมือนั้นโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวไม่จะติดนิ้วพี่หอยโอ้โห
ถุงมือนี่ก็เกะกะลูกโอ้โห
พี่โก้สองแล้วครับ พี่ โก้แกมีน้ำใจนะครับแกมีน้ำใจมาก โอเค โอ้โหสุดยอด สุดยอด พิมพ์มาดูลูกหนูว่าโอเคไหมอย่างนี้
ได้ค่ะ
แม่ว่าไหมถ้ามัดงี้
ไม่
แม่ว่าไหมแม่ไม่ว่าแม่จะชมว่า
ไม่ว่า สวยค่ะ
สวยนะหนูดูอันนี้ลูก
ครับ
หนูคิดว่าแม่จะบอก <laughs> แม่จะบอกหนูว่าไงลูก
เละ
เละ
ไม่พี่
มันปล่อย
นี่เขาตั้งใจทำนะเปิดเพื่ออะไรเพื่อให้งูเหลือมเข้าไป
เขาไปดักงูเหลือม
มันจะได้ไม่อับมันจะได้แบบมีการถ่ายเทความร้อนเอา
เปิดระบายอากาศ
ตรงๆนะไม่ได้ง่าย
พี่โก้ชนะได้เข้าชิงครับ
โอ้ย ขอบคุณนะ
ขอบคุณพี่หอยครับขอบคุณครับพี่โก้อยู่ต่อนะครับ
ขอบคุณนะ ครับครับ
ทีมงานครับขออุปกรณ์รอบชิงชนะเลิศครับ นี่ผมจริงจังมากนะครับ
จริงครับ
นี่จัดแบบ ทัวร์นาเมนต์ใหญ่รอบชิงน้องพิมพ์เจอกับพี่โก้ ท่านกรรมการครับทั้งคู่ต้องแข่งขันปิดปากกระบอกข้าวหลามใครถึงสีแดงก่อนคือผู้ชนะแต่เนื่องจากว่าน้องมีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงรายการขอต่อให้พี่โก้ครับพี่โก้เริ่มมัดก่อน
ครับ
มัดกระบอกแรกเสร็จปุ๊บวางปั๊บน้องพิมพ์จึงจะสามารถทำได้
โห
นี่คือต่อให้หนึ่งกระบอกเลยนะทุกคนครับขอเสียงปรบมือกับคู่ชิงชนะเลิศด้วยครับ พร้อมนะครับนักกีฬาครับชูมือขึ้นสองข้างครับ พร้อม พี่โก้จบกระบอกแรกพิมพ์จึงจะเริ่มได้นะลูก
ครับ
ค่ะ
เริ่มครับพี่โก้ครับ กระบอกแรกพี่โก้เริ่มก่อนนะครับ ไปแล้วครับพี่โก้พิมพ์เริ่มลูก น้องพิมพ์เริ่มกระบอกแรกครับ พิมพ์ได้หนึ่งกระบอกครับ
โอ้โห ไปเลยลูกวางวางวาง
พี่โก้เริ่มกระบอกสองครับ พิมพ์กำลังเริ่มกระบอกสองครับ
สวย วาง
พิมพ์ได้ครับพี่โก้ได้ครับ
ไปเลยอ้าย
มาเท่ากันแล้วครับ กระบอกที่สามครับโอ้นี่สูสีมากครับ น้องนำครับ
ไป
กระบอกที่สามพี่โก้ได้ครับกระบอกที่สี่ครับ
ไปลูกเร็ว วางเลย
ได้ครับ
ไป
พี่โก้กระบอกที่สี่กำลังจะเริ่มครับ
เร็วอีกเร็วเร็วเร็ว
น้องขึ้นกระบอกห้าครับ พี่โก้
แม่ หนูอ้าว มันเกินเนี่ย
ไม่เกินครับ
มันเกินนี่
อันนี้เป็นของพี่โกะ
เอ้าหนูคิดว่า น้องจบไปแล้วเหรอ
โก้ครับ ถ้าเป็นพี่เนี่ยจบไปแล้ว มองตรง นะ ขนาดเขาต่อให้อันนึงเนี่ยเรายังแพ้เขาเลย
เออ
ไปกลับบ้าน
พี่โก พี่โกเป็นไร
หนูไม่มีหนังยางอ่ะ ถ้าหนูมีหนังยางหนูทำทัน
ไม่เป็นไร
จริงเมื่อกี้เนี่ยกรรมการไม่ได้เอาหนังยางไว้ให้หนู
ไม่เป็นไร ทีมงานเขาเตรียมหนังยางให้เส้นเดียวใครได้ก่อนอีกฝ่ายก็ไม่ได้ขอบคุณพี่โก้มากครับขอบคุณครับอ้าวเข้าสู่ภารกิจต่อไปครับทีมงานเก็บอุปกรณ์ครับ
หรอ
ทางกรรมการครับโจทย์นี้ครับ ได้ชิมครับ โจทย์นี้ น้องพิมพ์ต้องผ่าข้าวหลามครับ พิมพ์ลูกโจทย์นี้มีของมีคมด้วยก็คือขวานหนูทำภารกิจนี้ด้วยความระมัดระวังนะลูกนะท่านกรรมการครับในการสาธิตครั้งนี้อยากจะให้เป็นข้าวเหนียวขาวหรือข้าวเหนียวดำครับ
ข้าวเหนียวดำครับเป็นไส้เผือกครับ
ข้าวเหนียวขาวข้าวเผือกครับ
สองอันเลยค่ะ
ข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำลูกช่วยสาธิตหน่อยลูก
ช้าจังเลยน้องพิมพ์ครับน้องพิมพ์
เดี๋ยวก่อนรอน้องหน่อยลูก
โอ้มือ โอ้โหแม่นโอ้โห
นี่คือข้าวเหนียวขาวนะครับ ทางคณะกรรมการครับนี่คือข้าวเหนียวขาวนะครับ
เคยไหมครับ พอแบะออกมาแล้วข้าวเหนียวหาย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ว่า
ข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำนะครับทีมงานครับขออุปกรณ์ให้กรรมการหน่อยครับลองชิมดูนะครับ
ข้าวเหนียวดำไปทางนู้นเลยฮะ
ดำดำดำ
อาจจะมีการฉกชิงเรื่องส่วนบนนะครับ
ดำดำดำมาให้หนูก่อนครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวกรรมการชิมก่อนนะครับชิมก่อนชิมก่อน
อื้อหือ
อร่อยมาก
ใช่ใช่
ท่านกรรมการครับรสชาติความพิเศษที่รู้สึกคือหอมไหมฮะ
หอม
หอมหวานมัน
หวานมัน
หอมหวานมันอ้อจะเข้าสู่ภารกิจแล้วนะครับ
ค่ะ
พิมพ์พร้อมนะลูกภารกิจของหนูคือ รายการท้าทายให้พิมพ์ให้เฉาะแล้วก็เปิดข้าวหลาม3กระบอกเปิดครบ3กระบอกเวลารวมกันต้องไม่เกิน30วินาทีลูก
โอ้โห
นั่นหมายความว่าเฉลี่ยกระบอกละ10วินาที
10 วิ
โจทย์นี้ ฝากดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะลูกนะอย่าเร็วจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
อร่อยยังก้น
อยากขอกำลังใจจากใครที่สุดลูก
แม่ค่ะ
อยากจะขอกำลังใจจากแม่นะ นี่ลูกอยากจะบอกอะไรกับแม่พูดผ่านกล้องนี้เลยลูก
แม่จ๋าหนูจะแข่งแล้วเชียร์หนูด้วยนะ
ดี
สู้
พร้อมนะครับ3กระบอก30วินาที เตรียมตัว เริ่มครับ กระบอกแรกครับ เปิดสวยงามครับ1ครับ กระบอกที่2ครับ สวยงามครับ
เก่งมากไปเลยลูก
กระบอกที่ 3ครับ เวลาเหลือเยอะครับพิมพ์ลูกสบายๆลูก พิมพ์แถมอีกกระบอกลูกแถมอีกกระบอกลูกกระบอกที่4ครับ ยอดเยี่ยมครับ โจทย์ตั้งไว้3ครับแต่นี่คือ4กระบอกเหลือ3วินาทีเก่งมากลูก ท่านคณะกรรมการครับเราได้รู้จักกับน้องพิมพ์ได้เห็นฝีมือของน้องได้ทราบเรื่องราวชีวิตของน้องทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
อยากบอกน้องพิมพ์ว่าอย่าลืมกอดแม่ละกันแต่อยากให้ลืมบางอย่างคือลืมเรื่องข้าวเหลือมซะ <laughs> นะไม่ต้องคิดต่อวันนี้ที่น้องพิมพ์มาขอเรื่องอยากไปเที่ยวกับคุณแม่ก็เลยสะท้อนกลับมาว่าเออว่ะเรานึกว่าเราไปเที่ยวกับแม่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อันนี้คือเดี๋ยวต้องกลับไปวางแผนซะหน่อยแล้วว่าแล้วบางทีเราก็ลืมไปเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเชื่อว่าเทปนี้ออกไปคนทั้งประเทศเห็นก็จะกลับไปดูว่าเราเที่ยวกับแม่ครั้งอยู่กับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วันนี้แหละมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วประเทศครับขอบคุณฮะ
ท่านคณะกรรมการครับวันที่คุณพ่อจากไปที่บ้านก็ไม่เหมือนเดิมแม่ต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อดูแลครอบครัวถ้าหากว่าวันไหนหยุดคือไม่มีรายได้ดังนั้นเนี่ยถ้าชวนไปเที่ยวเฉยๆเนี่ยแม่ไม่ไปดังนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเป็นความฝันที่น้องอยากให้แม่ครับพาแม่ไปเที่ยวครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
พิมพ์ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนูเรื่องราวความกตัญญูของหนูไปยังผู้ใหญ่ King Power ว่าหนูอยากขอความฝันให้แม่ให้แม่ได้หยุดให้แม่ได้พักผ่อนไปเที่ยวกับแม่ ทางผู้ใหญ่ King Power ยินดีและดีใจมากอยากเติมเต็มความฝันของน้องพิมพ์ให้เป็นจริงนะลูกนะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ King Power ฝากว่าให้บอกหนูว่าจะพาหนูไปเที่ยวและดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดลูก และพิเศษสุดครับทีมงานถามน้องว่าอยากได้อะไรเป็นของแถมนอกจากการไปเที่ยวไหมน้องบอกว่าของตัวเองไม่อยากได้อะไรเลยแต่ว่ามีบางอย่างอยากเพิ่มเติมให้แม่ ให้แม่มองนั่นนะลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันแถมครับ และนี่คือสิ่งที่เขาอยากแถมให้แม่ครับ
โอ้โห
พิมพ์ลูกหันมามองได้แล้วลูก ใช่ไหมลูกมาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆ แม่จะชอบไหมลูกแม่น่าจะชอบทำไมถึงอยากให้กระเป๋าแม่ลูก
ชอบ เวลาแม่ไปเที่ยว
แม่จะได้ถือกระเป๋าที่หนูหามาให้ใช่ไหมลูกมีกระเป๋าให้แม่แล้วก็นี่ไปเที่ยวแล้วมีหน้ากากซูเปอร์จิ๋ว super 10ด้วยใส่ เพื่อสุขอนามัยนะลูกนะไม่ใช่เท่านี้นะลูกนะ มีงบประมาณไปเที่ยวแล้วก็มีกระเป๋ามอบให้และผู้ใหญ่ King Power ฝากมอบงบประมาณเป็นทุนการศึกษาให้หนูด้วยอีกก้อนหนึ่งนะครับรวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจาก King Power 25,000 บาทจาก King Power ครับ พิมพ์ลูกตอนนี้ รู้สึกยังไงลูก
ดีใจค่ะ
ดีใจอยากบอกความรู้สึกดีใจนี้กับใครที่สุดลูก
แม่
ถือกระเป๋าที่หนูทำได้สำเร็จให้กับแม่ลูกนะอยากจะบอกอะไรกับแม่หนูพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญเลยลูก
อยากให้แม่สู้ๆ รักแม่ที่สุดเลย
ไหวไหมลูก ไหวไหม วันนี้พี่ซุปเชื่อว่าแม่ได้รับรู้แล้วว่าความรู้สึกของพิมที่มีต่อแม่เป็นยังไงนะลูกนะพี่ซุปก็เชื่อว่า แม่ก็รู้สึกกับพิมไม่ต่างจากที่พิมรู้สึกกับแม่ลูกนะขอบคุณมากที่มาซูเปอร์เทนวันนี้นะลูกนะหนูเป็นเด็กที่กตัญญูหนูเป็นเด็กที่รักครอบครัวหนูเป็นเด็กที่รักดีและนี่คือเหตุผลที่พาหนูมาซูเปอร์เทนนะลูกอัจฉริยะพันจิ๋วสาวน้อยขายข้าวหลามของเรานะครับน้องพิมจากกาญจนบุรีครับขอบคุณมากลูกเก่งมากลูกเก่งมากลากรรมการก่อนลูก คือเรื่องการแสดงความรักเนี่ย ก็ผมก็คิดว่าแสดงออกด้วยคำพูดได้ก็ดีนะครับหรือบางทีกอดกันสัมผัสกันก็ได้คือ
จริง แต่เขารักแม่มากนะพิมพ์ก็รักมาก
ใช่ ผมเชื่อว่าแม่รู้นะผมเชื่อว่าแม่รู้เพราะทีมงานพยายามจะถามว่าหนูอยากได้อะไรให้ตัวเองเขาไม่เลยเขาคิดถึงแม่เป็นที่ตั้ง
ไม่ต้องหรอก
หลังจากที่บันทึกเทปรายการเสร็จ พี่ๆทีมงานก็ได้นำป้ายร้านมามอบให้เป็นของขวัญให้กับน้องพิมพ์ครับ เพราะร้านของน้องพิมพ์อยู่เป็นร้านสุดท้าย และไม่มีจุดเด่นให้ลูกค้าสะดุดตา พี่ๆทีมงานก็เลยทำป้ายมาเพื่อให้ร้านของน้องพิมพ์โดดเด่นยิ่งขึ้นครับ ซึ่งหากท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ก็อย่าลืมแวะเวียนไปอุดหนุนข้าวหลามของน้องพิมพ์กันนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความฝันของน้องพิมพ์ ที่อยากให้คุณแม่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง ซึ่งวันนี้น้องพิมพ์ก็ทำสำเร็จ พร้อมกับส่งรูปช่วงเวลาแห่งความสุขกลับมาฝากพวกเราด้วยครับ
ตอนนี้เนี่ยซูเปอร์เทนของเรานอกจากจะมีช่องทางออกอากาศทางโทรทัศน์แล้ว ออนไลน์ของเราก็มีท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่เยอะมาก ทั้งทาง Facebook ซูเปอร์จิ๋ว super10 แล้วก็ Super 100 รวมทั้ง YouTube ซูเปอร์จิ๋ว Official เราจะมีคลิปมาอัปเดตทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์นี่จะเป็นคลิปที่เคยชื่นชอบเสาร์อาทิตย์เป็นคลิปใหม่แล้วก็มีคลิป
อืม
unseen ด้วย
อืม
พอมีคนติดตามชมมาเยอะๆแบบนี้เราก็รู้สึกขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาครับนี่ปึ๊บนี่ แมสซูเปอร์จิ๋ว super10 นะครับ
หนูใช้ที่กระเป๋าตลอดติดตัวเลยพี่
เนี่ยครับเพื่อขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
สวยมาก
ก็ฝากไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้นะครับ ที่ Facebook ซูเปอร์จิ๋ว super10 Super 100 แล้วก็ YouTube คือซูเปอร์จิ๋ว Official นะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
Super10 Season 4เสาร์นี้ 4:50 น.